สวัสดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เมนูวันหยุดมาเห็นแล้วนะครับ
นี่มันหยุดสุดสัปดาห์
อันนี้เป็นหนูนะครับหนูพุกหรือหนูพุก มี3ตัว เราจะห่อนึ่งนะครับห่อนึ่งโจ๊ะ แฟนครับถามว่าสูตรห่อนึ่งนะครับ
วันนักแต่งว่าเขา
คอยติดตามคลิปนี้นะครับแล้วไปทำกับไก่ กับอะไรอย่างก็ได้นะครับพวก ไก่พวก หนูเนาะ หมูก็ทำได้นะครับห่อนึ่ง ครับ เดี๋ยว อันนี้ป้าเขียวอ่ะ จะคั่ว เนี่ยข้าวคั่วทำข้าวคั่ว
โคใส่ห่อนึ่งจั่วก่อน
ครับ ไม่ใช่ว่าใส่มดนะครับ <laughs> ไหนๆก็ยากละ
โคไว้เผื่อไว้
คั่วไว้บ่ได้ครับ นี่เป็นข้าวอย่างครับข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวอะ
แต่ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะหอมนะครับ
ข้าวเหนียว
ใครมีเตาถ่านกับใจเตาแก๊สคั่วเอาคนเดียวนะครับอ่อนๆไฟอ่อนๆมันจะได้หอมๆนะครับ เดี๋ยวให้ปู่เชียงรายกบหมูหนูก่อน มี2ช่องนะครับแหมช่อง FC นั่นน่ะ เราจะเนี่ย แกงอ่อมนะครับ อันนี้เขาเนี่ยห่อนึ่งโจ๊ะห่อนึ่งใหญ่
เขาอันนี้ดูเป็นฮัทเลยได้ออกสองสามแกนแล้วเนี่ย
เสิร์ชก็เก็บกำลังเตรียมผักอยู่โซะผัก
ไว้ใส่แกงอ่อมห่อนึ่ง
ที่คนลังปลูกคนเดียวเนาะ
โอ้ขอโทษนะออกก็เลย
คนเดียว
โอ้งามขนาด สถานเฮ็ดเฮากับออกทำเดียวอ่ะ
อะไรออกแล้วมันได้
ก็ว่าแล้วนะมันอายกล้องอะฮะ ถ่ายเตือเดียวมันได้เฮ็ด
นั่นต่อลบเอาตามดินเนาะ
ออกเลยธรรมดาเนี่ยเปิ้นได้กินกันหมดอะนะ เนาะ
ออกสองเดือนวันไหนปีแล้วอะ
เดี๋ยวปู่เชียงรายกบก่อนนะครับหนู
ออกไปอะ
ช่วงนี้ก็พอได้กินนะครับชาวบ้านปัญหามา
มาลอง
ขายตัวละ50 บาท ถือว่าถูก ได้มาแต่คืนนี้นะครับมันเป็น เนาะขนาด วันนัก <laughs> ตอกปิดก่อน
แมงตีนมาล่างเลย
อันนี้ตาเสือก็เตรียมผักนะครับ
แต่เดี๋ยวทำใบยานางใส่ตัวพุ่น ต้องบอกเดี๋ยวทำใบยานาง
ผักแค
ใบยานาง โอเค
พักกันนั่นแหละแคบ
ผักแคบ
แคบไม่ใช่
นี่ครับ ใส่ อยู่พวงตัว ผักนักๆนะครับลำ ห่อนึ่งแกงอ่อมใส่ได้หมดนะครับ ข้าวคั่วนี่ต้องก้นตลอดนะครับมันจะไหม้
มันจะไหม้
ครับ
โอ้ให้มันเหลืองๆก่อน
ครับ ครับ
มัน
ไหนๆก็ยากแล้วยากเจ้าว่าใส่กระมดเนอะ <laughs> ไหนก็ยากยากเก็บไปกินวันอื่น
เนี่ยเพื่อไว้
ครับเนาะเมนูเขาต้องมีเรื่อย
เวลาเขาจะกินแล้วมันอยากเขามันจะไว้นะ
ๆครับ
มันจะปั่นไว้
สูตร ห่อนึ่งนะครับ นี่ครับ เหลือง เราจะเอาไปตำหรือเอาไป พดเอาไปปั่นก็ได้เนาะแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แต่ตำนี่จะยากน้อยปวดแขนหน่อย
สมัยนี้โอ้เขียว แบบนี้ก่อน
อ้าวเหรอครับเดี๋ยวตาเสิร์ชมาแนะนำน้ำพริก
นี่บุญไปบุญมากับมึง
เนี่ย ห่อนึ่ง ทักเนี่ย
อันนี้ห่อนึ่งเลย
ครับ
ก็เขาจะทำห่อนึ่งหนูนะครับเนาะ มันมีพริกแห้งจะไคร้ อันนี้จะข่านนี่ข่าครับ
เขาซักมันจะขี้จะ
ผงชูรส เกลือรสดีกะปิ หอมขาวเครื่องเทศหอมแดงครับ
มาแค่นเหรอ
ว่าแค่นั้น
แค่นมาแค่นนะครับ
โอ้แล้วเนาะ
แค่นมาแค่นมันจะมาหอม เนี่ยแกงคั่วแค่กับสูตรเดียวกันนะครับเนอนี่นะครับ มันเป็นมะแคนแคนเมืองน่านนะครับ
นะครับว่าแค่น แค่นั้น เนี่ยหอมหอม
หอมขนาด อ่ะสไลด์
เสียงน้องง่า
ทำหน้าที่แตนบุญน้ำพริกก่อน
โคกข้อก่อนดีกว่ามา
น้ำพริกตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ
โคกข้อดีกว่ามาฮะ
เอาโกกกันนิดน้อยเดี๋ยวมาละครับบุญน้ำพริก <laughs> จะเล่าขอนเด้อ <laughs> สูตรของป้าเขียวนะครับเนอวันเอาตองมาจุบน้ำห้อน อ่อนเหมือนกันนะครับป้าเนาะ เหมือนก็เอาไปล้นไฟล้นทานนั่นนะครับ ครับ
เดี๋ยวมาก
<laughs> ครับ อ้าวล่ะครับห่อนึ่งโจ๊ห
นะ
ปลาเห็นใจผมใส่หลายจ้ะ
เทกันดูก่อนค่ะ
นี่นะครับเอาห่อนึ่งใหญ่ห่อนึ่งโตน แต่สูตรนี่เขาจะบะคั่วกับน้ำมันนะครับ จะมาคลุกกับน้ำพริก แล้วเขาจะนึ่งเลยนะครับ
ฉายาว่าห่อนึ่งโตน
เอามาใส่จ้ะ
ป่อห่อนึ่ง
ขมิ้น
ห่อนึ่งยักษ์
ห่อนึ่งแม่ห่อนึ่ง
โอ้นู่นนะ ผักทุกอย่างที่ชอบ ผักตำลึงนะครับ ผักละ
มันขาดแม่งมันขาดนะเนาะไว้บ่ห้อยเนาะ
นี่ก็เป็น ผักละหรือชะอมนะครับผักแคหรือชะพู จะข่าน
เอาละ
มะเขือมะแขว้งนะครับมะแขว้งกับ
อ้าว
มะเขือพวง ผักชีฝรั่งนะครับยอด
นั่นก็ใส่เลยจ้ะ
ละเลยละ
พริก นะครับ ยอดพริกยอดตำลึง
กินนักหรือพักกันละ
ฮะ
กินนักหรือพักกันละ
<laughs> ยอบเนาะจากป้าเฮ้ย <laughs> นี่นะครับ
ก็จะบอกคั่วนะเจ้า
ครับส่วนนี้เขาบอกคั่วเนาะ
คั่วสุดนี่
นี่นะครับ
มันจะโลนข้าวแก้ว
อาจจะได้ น้ำล้างโคก
บอกคั่วเนาะ
มันเจือเครื่องเทศเครื่องอย่างมันติด
เพราะว่าไอ้บุญบ่มาเขาเลยบอกคั่วมัน
ครับ <laughs>
ใส่แล้วผมครัว
โอ้นี่
ไอ้บุญมานี่ถ้าจะคั่วอยู่
ถ้าไก่เขาอย่างอี้ได้ก่อ
ได้จ้ะ
ไก่ถ้าเป็นไก่
แต่ว่าบอกคั่วก็ได้นะ
เขาอย่างอี้ก็ได้นะครับ
พริกมันเข้ากันก็
หนูหน้านี่ก็จัดอ้วนเนาะมันขนาด
มันหนักนี่เนาะ
ครับ
หนูนะปัง
เพราะมาเดียวเนี่ยผมน้าเป็นปลูกน้าตลอดเนาะก็เลยมีหนูได้กินตลอด แต่เขาทีมงานเขาไม่ได้ไปเหมือนไรนะครับ ก็ซื้อเพิ่นก็คุ้มค่าอยู่ 150แต่ว่าผมได้เอาบรรยากาศเนี่ย
เดี๋ยวเลย เด้อพอฮักกับหนูเด้อ โอ้
<laughs> นี่นะครับนอคา
มีอะเอาฮักคุมจีนให้หมดแล้ว
ครับโอ้สารพัดสารพีใส่พริกขี้หนูลูกโดดลอยไปตัว
รอใส่ยามาก่อน
ประเสริฐว่าร้อยชายามาจะปลาไปลุยใส่หนูนะครับเนอะ ชายาเหม็นริมเชียงใหม่
เจ้าเตียงกับไป
เอาข้าวคั่วใส่เลย
นี่ครับข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วตัวนะครับมันถึงจะได้หอมห่อนึ่ง ขาดไม่ได้
ได้หมด
ได้ตามที่มันไปเห็นกัน
<laughs> ใจสั่งมา
ไปสั่งมาก็ต้องไป
หมดแล้ว
เสร็จหมดเลยตัวมันจะ
ใส่เยอะๆหน่อยเนาะ
เยอะมันจะได้
ครับ
มันจะได้ไก่
จะได้หอมๆนี่ก็เป็นข้าวคั่วใหม่นะครับติดปลาเขียว
มันจะได้ไก่ พี่น้องหลาย
โคใหม่นะเจ้าเนี่ยโคตะกี้เนี่ย
คั่วตะกี้นะครับ
พอแห้มๆให้น้อยมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยนึง
ครับ ข้าวคั่วใหม่หอมหอม นี่ก็คลุกเข้าให้เข้ากัน ครับ สุดยอดห่อนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคนเข้ากันกันนะครับ นี่ก็ใส่ตองน้ำตื้นสัก2จาน มีใบขมิ้นนะครับเนอะ
น้ำน้อยนะ
ครับ
น้ำให้เอาสักหน่อย
ขมิ้นใส่มันจะได้หอมน้อยนะครับ น้ำแห้งไปหน่อยกับน้ำเติมน้อย
น้ำแห้งไปหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวนึ่งแล้วน้ำจะคุกคิกเนาะโอ้นะครับ เข้า
เพราะว่าเขาคนข้าวคั่ว
กำใหญ่ๆเนอกำ วะหยาบๆ <laughs> ครับ
ผมเสียแค่ความนี้
นั่นเนาะกับพริกแดงตัวนะครับถึงจะลำ
อย่างนี้เนี่ยใส่นั่นหอมหมดเลยอ่ะ
ครับทุกอย่างพร้อมหมด
จิ้มให้กันเถอะ
<laughs>
อย่างเกลือเนี่ย
กะโอ้จากเกลือเอาเกลือใส่หน่อย
เดี๋ยวเราใส่อยู่อีก
อ้าวครับ
ใส่
ถ้ากะเทสีแล้วเจ้า
ไม่เกี่ยวว่า ครับ
เทสีเนี่ย
โอ้
เจ็ดยอง
พักมันเยอะไปหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็หยอบอ่ะ
ครับถึงยอบคนเดียวมันเนาะ
เจ้า
ไม่หนูกุ้งซื้อสั่งเข้าไป
โอ้ครับสูตรทำห่อนึ่งโจ๊ะ บ้าน อยู่คนหลายขั้นห่อกำน้อยกำน้อย
ขานห่อน้อยเนาะ
ครับเสียเวลา
ใส่ห่อยังไงอีเลย
ครับ
ตองกุ้มให้เจ้าเขา ตองเป็นน้อยนะ
<laughs>
ได้
ฮะได้ยินเนาะ นี่นะครับห่อลักษณะแบบนี้เอาใจห่อเดียวเลย
เอาใส่ห่อเดียว
ครับเคยทำมาแล้วนะครับแต่กินมาได้กันล้ำตลอด
มันจะไม่ได้เปลืองตอง
สุดยอด ตองกับเปลือง กินนะครับนี่เราตั้งหม้อ ซึ่งไว้ละ เดี๋ยวเราจะมัดแล้วก็จะไปนึ่งนะครับคอยติดตามตอนสุกนะครับเนอะโอ้ <laughs> นี่นะครับ
มันเลยใส่จีละ
นึ่งเมินก็ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็เอามันสุกหวานละกะ
เนาะ
ก็เดี๋ยวมันก็จะห่อใหญ่มันแน่น
สัก เผื่อไว้นะครับ
ผม
นึ่งไว้มันเมินก็ดีสัก
ได้สักชั่วโมงเขาก็เต๊พอให้ก่อนก็
ชั่วโมงเนาะ ประมาณชั่วโมงนะครับให้มันสุกนะครับเนอ
เต๊พอถ้ามันสุกก็สุกถ้ามันสุกก็นึ่งต่อ
เอาสมองมันสุกแล้ว
ครับ ชั่วโมงจับคนเดียวมันเปื่อยเลยเนาะ
สมองมันสุกแล้ว
ก็หนูนี่มันสุกไว้อยู่เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไก่เป็นอย่างนี้ก็มันจะเมื้อน้อยเนาะ
ถ้าไก่นิ่งมือน้อย
มันจะเหนียว
ครับ โอ้นี่นะครับเราก็นึ่งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงละสงสัยจะเปื่อยขนาด โอ้โ
ข้าวโพดมันออก
ควันอุยๆแล้วครับ
ขาวๆเหลืองๆแล้วหม้อแล้ว
หสุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวเขาปู่เชียงรายตัก ใส่จานนะครับพร้อมเสิร์ฟละ แต่ห่อนึ่งเนี่ยบันนิยมใส่ขมนะครับเนอะ <laughs> แกงอ่อมใส่ได้อยู่ นะครับ เนี่ยนะครับใส่ข้าวคั่วหนักๆหอมทะลุจออีกแล้วครับเมนูวันหยุด
ตัว
อ้าวนะครับเราไปจิ้มกันผมสูตรห่อนึ่งนะครับทำไม่ยาก ลองไปทำดูนะครับสูตรนี่ห่อนึ่งไก่ก็ได้
นึ่งห่อใหญ่มันห่อไง ถ้าห่อน้อยมัน
หวานจะคุยด้วยทำคลิปด้วย
ยังยาก
ครับ
ได้
นาทีคนอ้าวปู่เชียงรายชิมหน่อยหรอครับห่อนึ่งหนูห่อนึ่งจุห่อนึ่งขี้ข้าน
อันนี้ขี้ข้าน
วันนี้แฟนคลับเขาก่อนเนี่ยนะครับเนยบทส่งไลน์มา
ตาผลมันบ่จะห่อนึ่งห่อน้อยๆเนาะ
ครับ
อันนี้ว่าเขียวขี้ข้านว่าเขียวห่อใหญ่เลย
<laughs> ผลห่อคือห่อนึ่งขี้ข้านเนาะ
เอาขี้ข้าน
ห่อนึ่งขี้ข้าน
ครับ
จิ้นไข่ล้ำครับเลี่ยนกุ้มหางของเขาเนี่ย
ครับ
เลี่ยนกุ้มหางของ
อ่ะ
ใส่ลูกโดดได้ไหมจ๊ะ
ไปตามธรรมเนียมนะครับเราต้องฆ่าเจื้อ มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับมาเข้าดูสองนี่เราอย่าไปซีเรียส เขามีสูตรทำอาหาร
อร่อยไหม
ตั้งเหนือ
โอ้ยมากครับ
คนมีเขี้ยวก็กินได้
เปื่อยกันเนาะ
จะ
ชั่วโมงปลายละ
ครับเนี่ยมองครับ
เนาะโอ้สุดยอดเนาะ ชั่วโมงปลายนะครับที่เขานึ่งไว้
ลงไป สุกขนาดนี้เปื่อย
เหมาะนะครับ
หมดแล้วเด้อ
อร่อยมากเนาะ
แต่งอนๆอ่ะเนาะ
ครับ
ความเปื่อยของมันเนาะ
กินแค่ข้าวโพดน้อยไปหน่อยก็
นี่นะครับ
เนาะ
ฮะ
เขาควรจะเป็นเกินกิโล
เขียวคนมาข้าวโพดดู
เหมาะ จับพริกจับเกลือ
นี่
เสียดายบุญมาเนาะบุญเปิดวางไปไหนหมดกูเนี่ย
โอ้
เหมาะ
ติดงานนะครับไอ้บุญน้ำพริกกับกระเปรี้ยววาง
มีคนเซลวะนี่มีคนเซล
เดี๋ยวเสื้อหาก่อน
สหาคนเซลผมได้วะเนี่ย
เสื้อหาหางมาดู <laughs> เอาก้อน
คุมน้อยไปน้อย
ฮะ
ฮะ
ก้อนมาลูหางกันเนี่ย
<laughs> แต่
เนาะ
นะครับ
อันนี้หัวหนึ่ง
กินก้อนโน
ชอบกินหางมันเลย
ครับเขานึ่งหนูเนาะ
มาชอบกินหัวชอบกินหาง
เดี๋ยวไปยะ
<laughs>
ทอดกระเทียม มันหวานหอมจีหู้ยังกินไก่เนี่ย
อย่าค่ะเจอเอาเจียเย็นกับหม้อหม้อ
เนาะ เราไปทำยางเนาะ
เจ้า
ปูกินนะ
ผ่าน มกไปนั่นแหละ
หืม
อืม
เห็นอยู่
ชุดยอด
เนาะ
กับยาฆ่าเชื้อเจียเย็นนะ
ครับ เอาใจเย็นหน่อยนะ
ก็ปูไทยก็รับปู
เหมาะก่อย
นี่แหละครับ สูตรทำห่อนึ่งนะครับห่อนึ่งไก่ก็เหมือนกันนะครับทำประมาณนี้ ถ้าคั่วแคก็ไปแหมยาง เนาะ คั่วแคไปแหมยางแต่คล้ายๆกันนะคล้ายขนาด เอาละครับเดี๋ยวขอจิ้มกำหน่อยเนาะ
เอาละครับ
เอาจ้อนกดอีกก็หูแล้วมันเปื่อย
เปื่อยดิหม้อ
เปื่อย
ครับ เอาจ้อนลูบๆพอก็หู
มันจะเหมือนไก่
มันเหมือนไก่เนาะหนูมันซุกไว้เนาะโดนไฟก็
ครับ
มันทุกเลย
ซุกแล้วบะ
มันเปื่อย
ครับใส่พริกขี้หนูเห็นเม็ด ฮัด
กระดูกมันน้อย
ใจถึงอ่ะ มักเผ็ด เพราะว่าขี้เหล้ากินเผ็ด
ก็นี่เขาละ เนี่ยแปลกๆเขาหลาบหนูของมัน
ฮะ นะครับยาฆ่าเชื้อ อันนี้ FC เขาก็ทำนะครับห่อนึ่งโจ๊ะ ห่อนึ่งไก่ เราก็เย็นเย็นชื่นใจพอทุก
เดี๋ยวถ้าปล่อยไก่ป้าเขียวตีกันแล้วหาปุ๋งวันนี้มันใหญ่กันเดี๋ยวหนึ่งโจ
นึ่งไก่เนาะ
ห่อนึ่งไก่ป้าเขียวล้อไก่ที่เลี้ยงไว้ใหญ่กันบ่ครับ
มันกันแล้วหาตัวน้อยอยู่นะหาปุ๋งวันนี้อยู่นี่
อย่างสักวางได้แล้วครับ
สักวางกัน วันนี้เขากินห่อนึ่งหมูไปก่อน
เปื่อย
หม้อเนาะ
เข้าใส่อะไร
สุดยอด
ก็เดี๋ยวอันนี้อยากกินข้าวจิ๊กๆของคน
กับข้าวอุ่น
บอกไม่ได้
เท่าน่ะ
สักปั้นนี่นะ เนาะ
เอาจานมาล่ะ
เห็นเนาะ
แฟนครับก็ลองไปทำดูนะครับถ้าใครมักหนูลองเปลี่ยนสูตร มาทำห่อนึ่ง
จานเนาะ
ถ้าใครมากินหนู ก็เอาไก่มาทำได้สูตรนี่นะครับ
ตัวนี้นะ
รับรองสุดยอด
แฟนคลับตั้งไกลๆนะครับ แฟนคลับตั้งสตูลครับ
ไก่ก็ได้หมูก็ได้อยู่ที่มันมากกันนะ
เกาะสตูลกับหู จำมาได้อะ ไข่ยาไข่ยาไข่ปิกมาหาวะครับ
บางคนหมูก็ได้กินหมูอ่ะ
แม่นะกินหมูเนาะ
ส่งทางหมูอ่ะเนี่ยได้มั้ย
สุดยอด
หนูป๋า
ขอบคุณแฟนครับนะครับทุกจังหวัดทุก อำเภอเลยเนาะของประเทศไทยนะมันเกิดเขาตักคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่ง อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ
เป็น
ขอบคุณเจ้าหน้าที่เข้ามาติดตามทีมงานเขา
ไก่เป็นหมูเนี่ยได้หมดเลย
รอครบ40,000 ซับ
เนี่ยไปนี่เลย
เขาจะหลองใหญ่เหมือนกัน
ครับ
<laughs> เอาอัน อย่างก็อัน กันนะเขาโบกก็ว่าเอ็ดดีดิฮะ
อ๋อเอ็ดดีบ่
<laughs> เอ็ดดี เอ็ดดีตลาดแตก โอ้วันนี้เมนูสุดยอดครับ ทานเนาะทานเนาะ
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวปิดคลิปเลย
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนครับเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับลองไปทำดูนะครับไม่เขียวเนาะ
เจ้า
สูตรห่อนึ่ง
ลองทำดูนะเจ้าเด้อห่อนึ่ง
ครับ
ไก่ก็ได้จิ้นหมูก็ได้
ห่อนึ่งแกงอ่อม
เนาะ
แกงอ่อม
ครับ
แล้วแต่เขาจะมักไอ้จะป่ายังก็ได้เหมือนกันหมดเจ้า
นะอู้นะฝากกดไลค์กดแชร์
ผักกดไลค์กดแชร์ครับ
ติดตามชีวิต คนบ้านนอก
ติดตามคนชีวิต คนบ้านนอกนะครับ
ชีวิตนอก FC
กับทีมงาน
ทีมงานเมนายนะครับ พอนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
นายแล้วเด้อเจ้า
ต่อไปนี่เขาจะเอาป้าเขียวพ่องมาปิดคลิปหื้อเนอะครับเด้อ
เดี๋ยวต่อไปนี่เมียนายแน่เนาะเจ้าเนาะ
บ่นายนะครับ อันตรายแต่หมีเด้อครับ อีดูผม
ครับ วันนี้ไว้ดีก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ตาเนาะ
เจ้า
วันนี้ทีมงานชีวิตคนบ้านนอก ทีมงานเมียนาย ขอบคุณครับ
ครับ
ปากโลเลโลเลแล้วเนาะ สงสัยอยากกินข้าวนะครับ ขอบคุณครับ FC ทุกคนครับ